สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกเสือจะได้เรียนรู้เรื่องการก่อกองไฟค่ะ การก่อกองไฟมีด้วยกันหลากหลายรูปแบบ อาทิเช่นหนึ่งแบบเชิงตะกอนหรือแบบคอกหมู สอง แบบกระโจมอินเดียแดง สาม แบบผสม และ สี่ แบบไฟดาวค่ะ การก่อกองไฟแบบเชิงตะกอนหรือแบบคอกหมู เป็นการก่อกองไฟโดยการนำท่อนฟืนใหญ่มากองเรียงกันเป็นชั้นๆ ส่วนฟืนท่อนเล็กๆจะอยู่ข้างล่าง การก่อกองไฟแบบนี้จะให้ความร้อนมากและให้แสงสว่างดี การก่อกองไฟแบบเชิงตะกอนมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง นำฟืนท่อนใหญ่มากองเรียงกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมสูง สองถึงสาม ชั้น สอง นำฟืนท่อนเล็กมาซ้อนขึ้นไป สองถึงสาม ชั้น สาม นำเชื้อเพลิงใส่ลงไปตรงกลาง คุณสมบัติของการก่อกองไฟแบบเชิงตะกอน หนึ่ง ให้ความร้อนมาก สอง ให้แสงสว่างดี แบบกระโจมอินเดียแดงหรือแบบพีระมิด วิธีการก่อแบบนี้ขั้นแรกต้องนำเชื้อไฟมาสุมกันเสียก่อน จากนั้นจึงนำกิ่งไม้เล็กๆผสมกันขึ้นมา โดยชั้นบนสุดจะมีพื้นของท่อนใหญ่สุดสุมทับอีกชั้นหนึ่ง การก่อกองไฟแบบกระโจมอินเดียแดงมีวิธีปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง นำเชื้อเพลิงมากองสุมก่อน เช่น ขี้ไต้ เศษกระดาษ สอง นำกิ่งไม้เล็กๆมากองสุมซ้อนกัน สาม นำฟืนท่อนใหญ่มาทับอีกทีหนึ่ง คุณสมบัติของการก่อกองไฟแบบกระโจมอินเดียแดง หนึ่ง ให้ความร้อนมาก สอง ให้แสงสว่างดี การก่อกองไฟแบบผสม เป็นการก่อกองไฟโดยการเรียงท่อนฟืนแบบเชิงตะกอน ส่วนตรงกลาง ให้ใช้กิ่งไม้เล็กๆต่อกันเป็นรูปกระโจม การก่อกองไฟแบบนี้เหมาะแก่การก่อเล่นกองไฟ แบบผสมเป็นการก่อกองไฟลักษณะที่ดี อากาศผ่านได้ดี มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง นำท่อนฟืนมาเรียงแบบเชิงตะกอน สอง นำเชื้อเพลิงใส่ตรงกลาง สาม นำกิ่งไม้เล็กๆเรียงเป็นแบบกระโจม คุณสมบัติของการก่อกองไฟแบบผสม หนึ่ง ให้แสงสว่างดี เหมาะสำหรับการชุมนุมรอบกองไฟ สอง ให้ความร้อนดี การก่อกองไฟแบบไฟดาว เป็นการก่อกองไฟโดยการนำท่อนไม้มาวางเรียงซ้อนกัน ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายซี่ล้อจักรยาน การก่อกองไฟแบบนี้จะทำให้ไฟมีเปลว เพื่อให้แสงสว่างและความอบอุ่น การเลือกสถานที่ ควรเลือกที่แห้งในบริเวณโล่งแจ้ง ห่างจากต้นไม้และสิ่งปลูกสร้าง โดยเก็บกวาดและถางหญ้าแห้งรอบๆ เพื่อป้องกันการรุกลาม การเลือกเชื้อเพลิง เลือกกิ่งไม้แห้งเล็กๆ โดยเฉพาะที่แห้งคาต้นจะติดไฟง่าย ควรผ่าออกเป็นซี่ๆก่อน แต่ถ้าเปียกชื้นควรนำผึ่งแดดให้แห้ง การจุดไม้ขีดไฟ ผู้จุดนั่งในลักษณะบังลม จุดโดยหันไม้ขีดออกนอกตัว เมื่อติดไฟให้รีบนำไปจุดเชื้อไฟต่อ ข้อควรระวัง ต้องดับไฟให้เรียบร้อยทุกครั้งเมื่อเลิกใช้ แล้วเก็บเศษถ่านและเชื้อเพลิง แล้วปรับพื้นที่ให้อยู่ในสภาพเดิม ค่ะ วันนี้ลูกเสือนะคะ ก็ได้เรียนรู้เรื่องการก่อกองไฟไปแล้วนะคะ มีสิ่งหนึ่งที่ลูกเสือควรจะต้องระวังก็คือ ให้ลูกเสือนะคะ ดับไฟทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานนะคะ เก็บเศษถ่านหรือเชื้อเพลิงให้เรียบร้อย พร้อมกับปรับสภาพพื้นที่นะคะ ให้พร้อมแก่การใช้งานในครั้งต่อไป และเพื่อความปลอดภัยกับผู้ที่จะมาใช้สถานที่นี้ต่อไปด้วยค่ะ